จะไปว่าต่อยังไงจะกระบอกไป
สิบปีข้างหน้าไม่แน่นะ อนาคตเรา
เขาบอกดราม่าแต่ยังไม่สมัครเลยเขาบอกแต่ว่าเสีย บอกเขาว่าที่สมัครกับดราม่าแล้ว ช่วยด้วย ได้ทำหนังเรื่องอยากทำหนังเรื่องดราม่าจัง Big Cinema Big Cinema ดราม่า หนังเพื่อคนรุ่นใหม่ ดูแล้วคุณจะปวดหัวทันที เขานั่งมอไซค์นี่เขาไรสดได้บ่
ได้มั้ง
เขานั่งมอไซค์กลับบ้านเขานั่งเขาไรสดได้บ่ ผิดกฎชุมชนบ่
เออใกล้ๆหนาไว้เห็นหน้าเจ้าของก่อนไหม
ไม่ได้ มึงจะเคยเห็นเขา ไม่ไม่ได้ขับแต่ว่านั่งไหมนั่งซ้อนท้ายอะไรได้ไหม
เราจะเสียยังเคยเห็น
คิดตังค์หน่อยจ้า เท่าไหร่จ้า
สองร้อยจ้า
ทวนเหรอ
คุณค่ะแซ่บบ่
คน แซ่บมากเลย
คือบ่ยก
แต่ว่าอิ่ม กินผู้เดียวอันนี้ไม่กินน้ำที่หลัง
มันเก็บรายละเอียดคือ
แต่ว่าบ่กิน
แม่มาอยู่นี่เพิ่งจะเห็นนี่แหละ
ตะกี้ผมมานั่งดูเดี๋ยวผมบอกงานผมเลยว่าได้มานั่งไอ้เทีย
ตะกี้ร้าน
ตะกี้มีอีกร้านหนึ่งเนาะ เพิ่งกลับไป
ร้านเก่าแม่ดวง
อืม
แล้วก็เป็นร้านเล็กมั้ง
แต่โอเคละแม่เลิศน่าเข้ามาก
โอเคไหมคะโอ้ยขอบคุณค่ะ
เลี้ยวมาแล้วเป็นตะเข้า
เออ
สว่างสว่างตามาก <coughs> ใส่พื้นหลังย่างก็ได้ขย่างกับก็ได้แม่ไม่ต้องไก่ดอกเรื่องกับก็ได้
ใกล้ๆหน้าไหมเห็นได้กรอบหน้าไหมเดี๋ยวดู คนขับรถบนสิบล้อยังไลฟ์สดตุ่มๆอยู่เอาเอาสติ๊กเกอร์ไว้ทันเนาะ
บอก
อืมบางคนอ่ะ
ได้ได้แพ้เรียงไรเลย ได้เลยไม่ได้ ไม่ถ้าอยากถ้าอยาก ถ้าใส่พื้นหลังแล้วไม่อยากไล มันดูลำบากในการใช้ชีวิตเกิน
เอาอันเห็นกรอบหน้าไปกัน หาที่
อ๋อเอาอย่างนี้เหมือนมันเราเดินใช่ไหม ให้คนบ่หักให้เขาเบิดหัก เห็นแต่หน้า ได้เป็นดาราหล่อขึ้นเลยนะพ่อบอส ดาราซะอีกเหรอ แล้วถามหน่อยว่า ไลฟ์ในรถแบบเราไม่ได้ขับ ทำไมผมเห็นช่องอื่นเขาไลฟ์กันดารงดาราเขาก็ไลฟ์อะไรอยู่ไม่เห็นปิว <coughs> อันนี้ขอความรู้หน่อยได้ไหม <coughs> ผมเห็นเขาไลฟ์กันแบบ ข้างหลังก็เห็นเป็นรถกันแต่ว่าเขาไม่ได้ขับเขานั่งอย่างเงี้ย อย่างนั้นอะได้ไหม อันนี้อยากรู้ เพราะผมผมเคยไลฟ์ครั้งหนึ่งผมขับมัน bye bye เลย ขับรถสีเหลืองอะ
เสียดายยำแท้วะ
นวลกินเอาแต่มองมันจะกินนะ มองไว้มองว่าไง
แม่นหิวข้าวอีหลีเนาะ ลาบนี่เบิดสองจานเด้อ มากินมื้อนั้นแซ่บแรง
อร่อย
แบบดิบอะ
แบบดิบไปหรอ แต่ดิบไม่ไหว วันอาทิตย์ไม่กินไม่กิน ไม่กินไม่กิน
มันอิ่มอยู่ กินอ่างเรา
ไม่กินไม่กินพี่น้อง กินแต่ตะแลกกันแล้ว เคลียร์เขาเคลียร์ไปเขาเคลียร์จาน
ละ
ถามไอ้แซมกับมันสุนันไปซักผ้า หาโมงเราพัดได้ออกที่สะเกียดอยู่พี่น้องหาจะโมงน้อนี่
สามทุ่มสี่ทุ่มละ เกือบห้าชั่วโมง
หอดสามทุ่มของงานสามทุ่ม นี่กี่มาแล้วบ่นี่
เอาไปใส่
แล้วเป็นอย่างคือใหม่ฝึกงานเขาเป็นคนตาไล่ซื้อ FC เขาก็ทา โอ้ยเป็นยังไงเครื่องบินอยู่หันมันก็ยางอ่อมออฟฟิศอยู่ โอ้ยมาบอกตอนนี้กูสิไปแล้ว ทำงานไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ฉันไปกลับบ้านมาขึ้นนี่
ใคร
นี่กี่แท้ดีมันสิเอา ฝึกงานนั่นตัดไล่ซื้อ
อืม
มันจะกลับมาตัดเองแล้วกูก็นั่งถ่ายนี่มันหาโมงแล้ว FC ก็ถ่าแล้ว ซุ่มจับกลุ่มปิดก็ได้ จนว่าเขาขายมือใหม่แล้วมือนี้ ทำงานบ่มืออาชีพ ไปไล่สาระอย่างมาขึ้นน่ะกูถามดู คือว่าตัดใบซื้อไว้วงความว่าง
อืม
แฟนขับกับรอบบัดนี้ นั่นกูสู้แล้วบัดนี้
กินน้ำก่อน
จ้า ไปสู้แล้วบัด จมกันพี่น้อง ทำงานบ่ โอ้ เห็นว่าบ่จมกับสิเฮ็ดไปทั่วไปทีบ ทำงานเหมือนเด็กอนุบาล รู้ว่าตัวเองไม่ทันทำไมถึงไม่สั่งงานคนอื่น บอกแฟนคลับว่า วันนี้จะจับฉลาก รายชื่อของขวัญ แต่คนทำงานไม่สั่งงานไม่วางงานไว้ หยุดได้แต่ต้องทำงานฝังงานไว้สิ ฉันนั่งรอเธอตั้งแต่บ่ายสอง จนห้าโมงเย็นฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันจะได้ไปจากโมงศรีสะเกษ มันไก่กระดอกกระเดีย เข้าไปได้บ่
ปะเอาจอหนาไปเด้อ ใช้เงินหรอบ่
ใช่แล้ว มาหรอบอกแค่นั้น ที่ไปที่เกียรติได้พี่น้อง คอยถาตาไล่เสือกับไปตัด คอยเงืดไหล นิกกี้อย่างดอกไอ้สุอันไล่ซื้อที่จับสลากมือนี่ก็ไม่ได้จับ กำลังไปพนังสบายสองอยู่ในมหาโมงแรง โอ้ย ถอดพ่ออยู่แต่ให้หน้าบน ล้างมือก่อน บอสอย่าโอดอย่าโอย ศูนย์แล้วนี่ แฟนคลับก็รอจับฉลากฉันก็รอตั้งแต่บ่ายสอง ทำไมถึงไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปอย่างนอกมือนี่พะนะไป ทำไมก็ได้ใส่ส่งคาสั่นมือนี่
อ่านแม่นี่กางเกงเขา
โอ้
ดูดาว กระเป๋าบอสพุ่งมากเพราะเราทัวร์ครึ่งเดือนเลยนะนี่
ตรงเลยเหรอ
แล้วเข้าขอนแก่นอีกทีหนึ่งสิบเก้าเลยนะนี่
แม่แสบจากกระเป๋าให้เลิศมากวันนี้ วันนี้น่าสด ไปถึงสามทุ่มนู่นแหละสามสี่ทุ่มนู่นแหละ ถึงดึกอยู่ ไปถึงดึกไปถึงค่ำอยู่ ผู้ถากระถาต่อไป ผู้เออเรือก็เออเรือต่อไป เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาย ไม่ทันพรุ่งนี้ก็ได้อยากศูนย์ มันไม่ใช่เรื่องที่จะไม่ทัน ผมนัดคนแล้วถ้าผมถ้าเป็นเรื่องทำงานอะผมซีเรียส ผมมีทุกวันนี้ได้ผมทำงานผม <coughs> ผมไม่ใช่แบบคนแบบ ผมมีการวางแผนทุกวันผมต้องทำอะไรบ้างแต่ละวันผมต้องคุยกับอะไรใครบ้างผมต้องขายอะไรบ้างผมต้องมีอะไรบ้างผมวางแผนหมดไม่ใช่ชีวิตแบบไม่ใช่ทำงานไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบรอคำสั่ง <coughs> เราทำงานเราต้องรู้สิว่างานเราเป็นยังไง ไม่งั้นเราจะเติบโตได้ยังไง ถ้าปล่อยผ่านปล่อยผ่านเนี่ยงานไม่เป็นระบบบริบทองค์กรไม่เติบโต เรตุ้มเปะ ผมเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็ได้ง่ายๆแต่ว่าเรื่องงานผมไม่ง่ายผมจะเป๊ะมาก ผมจะเป๊ะเวอร์ ยิ่งแบบ อะไรที่แบบเกี่ยวกับ บริษัทเราเนี่ย ใครบริหารแบบมันเด้อพี่น้องข่อยเฮ็ดงานข่อย ข่อย ข่อยเบิ่งยอดเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ยอดมันตกนั่นนี่นู่นยอดมันใดมันนู่นนู่นข่อยสิเป็นคนบ้าง แผนแต่ละวัน ว่าเราควรทำอะไรบ้าง อืม เกือบเดียงมา คันหาเงินหาทองเนี่ยข่อยซีเรียสรวดตัว ข่อยเป็นคนใจดีแต่ว่าเอ้ข่อยได้เว้า